เขาว่า เป็น เองฟังเฮียนะ เองต่อยกับไอ้หลานย่าโมเองสู้ไม่ได้หรอก เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเฮียจ้างเองอ่ะ500,000เองล้มมวยให้เฮียนะ แล้วถ้าเกิดเองไม่เอา ไม่เป็นไร แล้วแต่ มึงห้ามบอกใครเขาก็พูดขึ้นมามึงห้ามบอกใคร ถ้าเกิดมึงบอกใครเนี่ย กูจะมากระทืบมึง
ข่าวด้วยให้แบบให้ข่าวเนี้ยมันแบบ กระจายไปให้มันให้จับให้ได้ครับผมบางทีผมพูดแล้วผมแบบโมโหมากนะครับผมพูดตรงแบบผมสั่นเลยบางทีอะนะครับเมื่อวานผมไปแล้วผมเจอเนี่ยแบบ ก็คงสนุกอะครับนะครับผมพูดเลยครับนะครับมึงทำเด็กได้แต่มึงยังหนีนะครับไม่รู้มันหนีไปตรงไหน
ผมไม่ให้ล้มจริงๆครับเสี่ยครับ ผมไม่ให้ล้มครับเสี่ย เสี่ยพูดว่าผมล้มครับ
สุดท้ายมันยอมรับครับว่ามันล้มมวย วิธีการคือมาหลอกซื้อน้ำพริก ซื้อ2กระปุก3กระปุกแต่ให้เงิน5,000เขาอ้างว่า เขามารับ ไอ้ต่อที่ค่ายแล้วพาขึ้นรถแล้วก็บอกว่าทำไงก็ได้ไฟแน่มึงต่อยให้แพ้ทิ้งตัวยก4 3ยกมึงต่อยจริงนะแล้วมึงทิ้งตัวยก4เดี๋ยวกูจะให้เงินมึง500,000แต่ถ้าเกิดมึงเอาไปบอกคนอื่นกูจะยิงมึงไอ้ต่อได้เงินมา 30,000 บาทเป็นค่ามัดจำ
นั่งศึกษาพรบแล้วก็ได้คุยกับเพื่อนที่เป็นอัยการไม่หนักใจครับเพราะว่า นักมวยเขารับสารภาพโดยตรงนะครับรับสารภาพแล้ว มีการโอนเงิน มีการโอนเงินจากปลายทาง มาให้เขาชัดเจนนะครับผมก็ถ่ายเอกสารไว้เรียบร้อยแล้วครับก็จะนำเอกสารพวกนี้ไปร้องทุกข์กับเจ้าที่พนักงาน